ต่อบุคคลอื่น ต่อคนส่วนรวม สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมวะ พยายามทำไป สิ่งใดที่ทำความเดือดร้อนต่อส่วนรวมก็อย่าหยุดไว้เพิ่นว่า อันถ้าทางศาสนานี่ก็ มันยึด หลักสามอย่าง ห้ามทำชั่ว ทำแต่คุณงามความดี ใส่ตนแก่บุคคลอื่น อันสำหรับที่อยู่เป็นมนุษย์นี่ คุณงามความดีก็ทำด้วยกายวาจาใจ หลักศาสนาก็ทาน ศีลภาวนา อันทานก็ คือการให้ สิ่งของ แก่บุคคล เช่นภิกษุสงฆ์ ในศาสนานี่ หรือแก่บุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากที่กับ เฮาทำไปก็เป็นทานก็เป็นอานิสงส์ อันศาสนาก็ พุทธศาสนาก็อ้าง ผลของทาน อ้าง ผลของศีลรักษาศีล ของ ภาวนาคือการหมั่นภาวนาอยู่ในใจ ผลของทานนี่ ชาติต่อไปก็สิ ร่ำรวยปานนั้น
สาธุ
สิเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ร่ำรวย หาขี้คร้านเป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดาก็ ร่ำรวย ผลของศีลก็เป็นผู้สดสวยงดงามปานนั้น เกิดเป็นมนุษย์ก็งดงามคือกันเป็นเทวดาเป็นพรหม ก็งดงามด้วยศีล มานี่ภาวนาคือการภาวนา เกิดในชาติใดก็จะมีปัญญา เป็นมนุษย์ก็มีปัญญาเป็นเทวดาก็มีปัญญาเป็นพรหมก็มีปัญญา ยัง ล่องลอยอยู่ในภพ ในโลก มนุษย์ ในโลกของเทวดา ของพรหม ก็อาจจะเป็นผู้มีปัญญาในขั้นสุดท้าย ถ้าบารมีเต็มแล้ว คล้ายๆเฮา ตักน้ำใส่ตุ่ม สั่งสมไปทีละน้อยละน้อย ขั้นสุดท้าย อยากเป็นอรหันต์ก็สิได้เป็น อยากเป็นสาวกของอริยะ ศรีอริยเมตไตรที่ลงมาตรัสในภายหน้า อันพ่อได้ฟังธรรมในสำนักเพิ่นก็ได้บรรลุอรหันต์ อันสุดท้ายเทศนาย่อๆก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ยังต้องการอายุ วรรณะสุขภละ อันยังต้องการเกิดเป็นมนุษย์อยากเกิดเป็นเทวดา อยากเกิดเป็นพรหมอยากเกิดเป็นอรหันต์ กับกาให้รัก ให้ทำทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ก็จะได้ ถึงขั้น อรหันต์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า ความเป็นอรหันต์นี่ เป็นความสุขอันอย่างยิ่งนะพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสตั้งแต่ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้